Bonjour วันนี้นะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ มีแสงแดดแต่มีลม ถ้าไม่มีลมนี่จะร้อนมาก เราก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์เอาใจใส่ฝอที่รักการอาบแดดจ้า เอากันเลยนะคะ มีสองแบบค่ะ อย่างแรกสำหรับสาวสายฝอที่ผิวสี นี่เขาจะเขียนบอกว่า La peau très mate et déjà bronzée ผิวดำแดง สีผิวที่ไม่ขาวมาก ออกจะไม่จะดำก็ไม่ดำ จะแดงก็ไม่แดง จะขาวก็ไม่ขาว ปานกลางก็ให้ใช้ตัวนี้ค่ะ สีที่ได้ ถ้าอาบบ่อยๆก็จะเป็นใครที่ชอบสีดำเนียนเนียบ ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ แล้วใครที่ชอบออกแทนๆสีน้ำตาล เนี่ยตัวนี้เลยค่ะ ไม่ดำมาก ค่ะ ของบาบาน่าโบ๊ท สำหรับคนผิวขาว แต่อยากจะผิวแทนใช้ตัวนี้เลยค่ะ คนที่ผิวสีออกแทนๆอยู่แล้ว หรือผิวสีดำแดง อย่างผิวเนี่ย อย่างผิวพี่เนี่ยเห็นไหมคะ จะเป็นแบบผิวชาวเกาะเจ๊กตอนใต้ไหหลำ จะประมาณว่า รู้จักนักแสดงที่ชื่อหลิวชิงหยุนไหมคะ เนี่ย เป็นนักแสดงชายชาวฮ่องกงที่ดำมากนะจะได้ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็จะต้องใช้ตัวนี้ หลิวชิงหยุน จากภาพยนตร์เรื่องจากซีรีส์เรื่องเจ้าพ่อตลาดหุ้น ใครเป็นแฟนอยู่ไหมหรือเปล่าคะ ไม่ค่อยมีนะคะ ชาวฮ่องกง ชาวจีนผิวออกจะสีสิวผี สีผิว ออกจะแทนๆ หายากค่ะ ก่อนออกแดดก็ให้ทา สักรอบหนึ่ง 15 นาที ทาซ้ำอีกครั้ง หลังจาก 1 หรือ 2 ชั่วโมง ก็จะได้สีผิวที่สวยค่ะ อันนี้ซื้อที่นี่ค่ะ ราคาจะเท่ากับ มันเป็นยี่ห้อการ์นิเย่ ราคาก็จะพอๆกับซื้อที่เมืองไทย แต่ว่าก็คงจะผลิตคนละที่ คุณภาพก็ไม่เหมือนกัน อันนี้เขาทำไมรู้ว่าผลิตที่อิสราเอล ก็คงมีโรงงานอยู่ที่นั่น อันนี้ซื้อที่เมืองไทยค่ะ ซื้อที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นก็มี เมืองท่องเที่ยวชายทะเลมีทั่วไปค่ะ แล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่คะ 300 กว่าบาท น่าจะ 300 กว่าบาท หาซื้อได้ง่ายค่ะ โอเคนะคะ ใครที่อยากผิวสวย ผิวสีแทน ใช้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย